ขนมจีนกินแซบแบบนัวๆเองค่ะ ผัก อากาศเย็นๆเนาะกินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าค่ะ สูตรอีสาน น้ำปลาร้าสูตรอีสานเคยลงให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกค่ะ พริกตำเอง เดี๋ยวผัก ก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้แหละผัก วิธีทำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใส่ปงใส่ปลาใส่อะไรเลยค่ะ ใส่บักพริก วิธีทำง่ายมาก ไม่มีเนื้อปลานะคะ ไม่มีเนื้อ มีแต่ปลาร้าขนมจีนต้มใหม่ๆผักอ่อนดีดี ขนมจีน ห่อละ 35 บาทค่ะ ขนาด 200 กรัม 3 ห่อ 95 บาทค่ะ 10 ห่อฟรี 1 ห่อค่ะ 10 ห่อฟรี 1 ห่อ 350 ยอดโอนนะคะไปทาง 365 บาทค่ะ ซื้อ 3 ห่อ 6 ห่อค่าส่ง 50 บาทค่ะ 20 ห่อแถมฟรี 2 ห่อเป็น 22 ห่อก็ใช่ค่ะ แซ่บๆอากาศมันหนาว มันต้องกิน แบบนี้ มันค่อยแซ่บบักทั่วด่าง วงการบักทั่วก็ต้องสะเทือน เพราะว่ามีฮอดบักทั่วด่างค่ะ <laughs> บ่แม่นดอกบักทั่วปี บักทั่วลายทหาร งามงาม ใบแมงลัก ผักอีตู กำลังจะเกิดค่ะ สวยสวย สวยสวย อากาศเย็นเย็น อากาศเย็นหาอีหยังกินแซ่บยาก อันนี้ก็คือตำพริกใส่กระเทียมเฉยๆนะคะ หอม ค่ะ เอาตะกร้ามาขายยังบ่ขายอยู่ ต้องสิเอาให้เบิ่ง สั่งมาเพื่อ ท่านใดที่ส่งแล้วก็ส่งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกรอบนึง เดี๋ยวจะส่งเพิ่มค่ะ 439 บาทส่งฟรีค่ะ ปลายทาง 450 บาทค่ะ มีฝาพร้อม มีฝาปิด แงบแงบฟึบฟึบสีฟ้าเหลือลายเดี๋ยวนี้ ถ้าอยากได้สีฟ้ามีเลยค่ะ สั่งทำนะคะ ไม่ได้อันนั้น คือทำมือทุกใบ ทำมือทุกใบ ผักบุ้งลวกกะแซบ มะเขือเทศก็ใส่ให้มันนัว มันนัวขึ้น แต่ตามอันที่จริงนะต้องเอาบักถั่วลวก ขอกันดีปันยัง ผักขาลวกค่ะ ชะอมน่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันอึด มันอึดก็คือมันขาดแคลน มันไม่ค่อยมี แซ่บๆ ขออนุญาตเนี่ย แซ่บ เย็นพื้น ไม่ได้ใส่ถุงเท้า บ่เผ็ดบ่แซบเด้อแม่ ต้องใส่เผ็ดเผ็ดเด้อหนู ค่อยแซบ กระเทียม กระเทียมสด กระเทียมโทนดองเขาก็ขายด้วยค่ะ น้ำปลาร้าที่ใส่ก็น้ำปลาร้าเราเองเนี่ยแหละค่ะ น้ำปลาร้ากินแซบแบบนัวๆ ติดหัว บ่ต้องใส่ปากอะแซบ กินแบบนี้ละแซบแล้ว โอ้ย คอเสือกันไดเนาะ ไปทำดู แซบอีหลี บอกเลย บักพริก ใส่เข้าไปเลย มีแค่กระชายใบบักกูดกับขิง แซบแล้ว ป้าเปือบ้างใส่ ผู้ใดมักก็ใส่ได้ค่ะ ผู้ใดมีสนอกมีใส่แบบอันนี้มันเป็นเร่งด่วนนะ เป็นซาวน้ำปลาร้าไม่ต้องใส่อร่อยแล้ว ทำง่าย แซ่บพร้อม พอละ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆเนาะค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ